ห้องเรียนออนไลน์กับครูเมย์ กิจกรรมการเรียนรู้ 1. ครูแนะนำปฐมนิเทศการเรียนรู้กล่าวทักทายนักเรียน 2. ครูนำนักเรียนชม VTR เพลงหนอนผีเสื้อ 3. ครูอธิบายวงจรชีวิตของผีเสื้อ พร้อมทั้งให้นักเรียนเล่นเกม เรียงลำดับเหตุการณ์วงจรชีวิตของผีเสื้อ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ 4. ครูมอบหมายภาระงานและให้ถ่ายภาพส่งผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน ครูตรวจผลงาน ให้คำแนะนำเสริมแรงทางบวกและให้กำลังใจแก่นักเรียน
ขั้นรับรู้ สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักของครูเมย์ทุกๆคน ดิฉันชื่อนางสาวอนัญญาบุญทอง หรือว่าครูเมย์นั่นเองค่ะ วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยผีเสื้อแสนสวยในเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูเมย์มีวิธีอาเพลงหนอนผีเสื้อมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าอยากฟังอยากดูแล้ว เอามือวางไว้บนหัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้บนไหล่แหมช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้บนตักแหมช่างน่ารักน่ารักจริงๆ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนานวันและคืนเวียนผ่านนอน อนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากเพลงหนอนผีเสื้อเด็กๆเห็นอะไรในเพลงบ้างคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครบอกครูเมย์ได้บ้างนะเอ๊ะมีอะไรในเพลงบ้างนะ ไหนลองยกมือให้ครูเมย์ดูหน่อยค่ะ โอ้โหเด็กเก่งทุกคนเลย ใช่แล้วค่ะในเพลงมีผีเสื้อมีอะไรอีกคะมีหนอนมีอะไรอีกคะมีไข่แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ มันคือดักแด้ แล้วจากในบทเพลงจากที่เด็กๆเห็นเด็กๆคิดว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อเป็นยังไงคะ เด็กๆลองจินตนาการดูลองคิดดูนะคะ แล้วเก็บคำตอบเอาไว้ในใจ ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ ถ้าเด็กๆเรียนรู้แล้ว เด็กๆมาบอกครูเมย์ด้วยนะคะ ว่าก่อนที่จะไปเรียนรู้ เด็กๆคิดถูกไหมว่าวงจรของผีเสื้อเป็นยังไง ถ้าพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเด็กๆนั่งตัวตรงค่ะ เก่งมากเลย ถ้าตรงแล้วตามครูเมย์มาเลยค่ะ
วงจรชีวิตของผีเสื้อระยะที่ 1 คือระยะที่เป็นไข่ค่ะ ผีเสื้อจะวางไข่บนใบไม้ ใช้เวลาฟักเป็นตัวหนอน 3-5 วันค่ะ ต่อมาระยะที่ 2 คือระยะที่เป็นตัวหนอน หลังจากที่ตัวหนอนฟักออกจากไข่แล้ว จะกินเปลือกไข่ของตัวเอง และใบไม้เป็นอาหารค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 วันนะคะ จากนั้นเข้าสู่ระยะที่ 3 คือระยะดักแด้ ระยะนี้จะหยุดกินอาหารเป็นเวลา 7-10 วันค่ะ มันจะปล่อยใยออกมาพันรอบๆตัว ถือเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดค่ะ เพราะมันจะอยู่นิ่งๆตลอดเวลา แต่ใช้การพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั่นเอง ระยะสุดท้ายคือระยะที่ 4 ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม และมีประโยชน์มากมาย เช่น ช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวงจรชีวิตของผีเสื้อง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อกันไปแล้ว ครูเมย์จะพาเด็กๆไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อ โดยครูเมย์จะมีเกม เรียงลำดับเหตุการณ์วงจรชีวิตของผีเสื้อมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วตามครูเมย์มาเลย เกมเรียงลำดับเหตุการณ์วงจรชีวิตของผีเสื้อครูเมย์จะมีภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อมาให้เด็กๆดูทั้งหมด4ภาพให้เด็กๆเรียงลำดับวงจรชีวิตของผีเสื้อโดยนำตัวเลข1 2 3 และ 4 มาใส่ให้ตรงกับลำดับวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ ภาพที่1คืออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะคือไข่นั่นเองเด็กๆนำเลข1มาใส่ที่ใต้ภาพไข่ของผีเสื้อเลยค่ะหลังจากไข่แล้วกลายเป็นอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไข่แล้วกลายเป็นหนอนใช่แล้วค่ะนำเลข2ไปใส่เลย แล้วจากหนอนกลายเป็นอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะจากหนอนกลายเป็นดักแด้ แล้วจากดักแด้กลายเป็นอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยพร้อมที่จะบินไปดมดอมดอกไม้ ในสวนของเด็กๆแล้วล่ะค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆขั้นเชื่อมโยง สำหรับวันนี้นะคะครูเมย์มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะก็คือให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมจากรูปทรงต่างๆให้เป็นผีเสื้อ แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามและเล่าเรื่องราวจากภาพที่ตัวเองวาดโดยให้ผู้ปกครองเขียนเล่าเรื่องราวให้นะคะเด็กๆและให้เด็กๆถ่ายคลิปนำเสนอความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อเป็นอย่างไรถ่ายแล้วส่งให้ครูเมย์ผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะเด็กๆขั้นประยุกต์ใช้ เด็กๆสร้างสรรค์ชิ้นงานใหม่จากผีเสื้อที่วาดต่อเติมจากรูปทรงมาใช้เป็นรูปแบบในการประดิษฐ์ผีเสื้อจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะโดยให้เด็กๆดำเนินการดังนี้นะคะข้อที่1วางแผนก่อนว่าเราจะหาวัสดุอุปกรณ์อะไรมาประดิษฐ์เป็นผีเสื้อนะคะและข้อ2ให้เด็กๆดำเนินการประดิษฐ์ผีเสื้อโดยมีท่านผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและ 3 ให้เด็กๆตรวจสอบความสมบูรณ์สวยงามของชิ้นงานและเมื่อทำครบทั้ง3ขั้นตอนแล้วนะคะให้เด็กๆลองนึกดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างขณะที่เราทำและชิ้นงานยังไม่สมบูรณ์ตรงไหนบ้างให้เด็กๆตรวจสอบแก้ไขแต่ถ้าหากไม่มีปัญหาแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเมย์ทางไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูเมย์มีกิจกรรมเบรนยิมบริหารสมองมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะนั่นก็คือกิจกรรมจีบ L นะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมที่จะทำตามครูเมย์หรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆยกมือซ้ายขึ้นมาทำจีบยกมือขวาขึ้นมาทำรูปตัว L นะคะเด็กๆเมื่อได้แล้วนะคะเด็กๆลองเปลี่ยนดูค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ ครูเมย์เชื่อว่าเด็กๆบางคนทำได้แล้วเพราะเคยทำกับครูเมย์ไปในทุกๆกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ คนที่ยังทำไม่ได้ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ ในวันนี้ครูเมย์มีเพลงมาประกอบการทำท่าทางจีบเอวให้เด็กๆดูไปพร้อมๆกันด้วยละค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
สำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ขอตัวลาเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบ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 ไปบนใบไม้อ่อนกระกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบ